สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมนะคะ บรรยากาศที่สวนฟาร์มคอกหมูนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ตอนนี้เวลา 7 โมงนิดๆนะคะ วันที่ 19 เดือนตุลาคม พศ 2566 นะคะ ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ อากาศตอนเช้านะคะ ค่อนข้างเย็นนะคะ อันนี้พิกัดอยู่ที่อำเภอหนองกุงศรีนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ ฟาร์มคอกหมูตอนเช้าภารกิจของเราก็คือ มาให้อาหาร น้องหมูนะคะ แล้วก็มาทำความสะอาดคอกนะคะ เราก็จะเก็บ ขี้นะคะ เก็บขี้ของหมู แยกนะคะ แยกเป็น ขี้ที่เป็นก้อนเป็นน้ำนะคะ แยกออกมาเราก็จะเอาไปตากนะคะสำหรับ ตากแห้งแล้วก็จำหน่ายนะคะ หรือใส่ผักสวนครัวนะคะ ส่วนที่เราช้าล้างลงไปที่เป็นน้ำนะคะ เราก็จะเอาไปไว้ที่บ่อคัดแยกนะคะ เพื่อที่จะ นานๆทีหรือเวลามันเต็มนะคะ เราจะสูบขึ้นมานะคะ ข้างๆ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีนะคะ ข้างฟาร์มของเราก็จะมีป่ามันสำปะหลังนะคะ เราก็จะดูดสูบน้ำเหล่านี้นะคะ ลงไปเป็น ปุ๋ยนะคะ มูลสุกรนะคะ ให้มันสำปะหลังที่อยู่ข้างๆอันนี้ก็ลูกๆของเรานะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ แล้วก็ได้ผสมไว้นะคะ ติดแล้วก็ท้องหมดแล้วนะคะ ยกเว้นตัวนี้เนาะ ยกเว้นแม่พันธุ์ตัวนี้ยังเป็นแม่พันธุ์สาวนะคะ อายุ 10 เดือนนะคะ ยังไม่เป็นสัตว์เลย ยังไม่ได้ผสมเลยนะคะ นอกนั้นผสมแล้วก็ติดตั้งท้องหมดแล้วนะคะ ข้างในก็จะเป็น หนึ่งครอบครัวนะคะ แม่กับลูก 10 ตัวนะคะ ก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะ ทุกเช้าเราจะมาทำความสะอาดนะคะ ให้คอกหมูนะคะ ให้สะอาดนะคะ จะได้ปราศจากกลิ่นแล้วก็แมลงวันนะคะ จะได้ไม่มีแมลงวัน เนาะ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะ บรรยากาศ รอบๆสวนรอบๆฟาร์มของเรานะคะ ช่วงเช้าเราก็จะมีแบบนี้นะคะ ส่วนมาก ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม เราจะมาทำกับข้าวนะคะ มา ทานข้าวเช้าที่สวนนะคะ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกนะคะ มีเสียงประกาศรถขายของด้วยนะคะ บรรยากาศบ้านนอก เราปลูกกล้วยไว้เยอะแยะค่ะ ปลูกกล้วยไว้เยอะแยะเลย มีกล้วยเยอะมากนะคะ ต้นกล้วยจะเต็มสวนไปหมดเลยนะคะ โอ้ อันนี้ก็เขาตัดเครือเข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่า เครือมันหนักมันจะล้มนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศรอบๆสวนของเราบรรยากาศดีมากนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นทุ่งนานาข้าวนะคะ อันนี้รอบๆ ตรงนี้คือป่ามันสำปะหลังนะคะ ที่บอกไปอยู่ใกล้ๆบ่อเกลอะของเรานะคะ บ่อเกลอะของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ ที่เห็นเป็นแผ่นไม้ปิดไว้นะคะ บ่อเกลอะ อยู่ใกล้ๆ คราวนี้เราก็จะ ดูดสูบขึ้นมาใส่มันสำปะหลังนะคะ ให้เพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆนะคะ อันนี้เป็นไม่ใช่ที่ฟาร์มของเรานะคะ เป็นที่ของเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆ ก็จะ สูบนะคะ ลงไปให้เขาใส่ไปในไร่มันสำปะหลังนะคะ บรรยากาศ อันนี้คือหมอกนะคะ ช่วงเช้า หมอกยังไม่ซาเลยเพราะว่าแดดยังไม่ออก อากาศเย็นสบายนะคะ ประมาณ 24-25 องศานะคะ ข้าวก็กำลังงามเลยนะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยว อาจจะมาให้ชมเช้าๆกว่านี้นะคะ จะได้มาดูหมอกอย่างเต็มที่นะคะ สูดบรรยากาศได้เต็มปอดไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ